สวัสดีครับลูกๆนักเรียนชั้นป .ห้า ที่รักทุกคนครับรายวิชาการงานอาชีพกับคุณครูวิชิตนะครับวันนี้นะครับ คุณครูจะมาพาพวกเรานะครับเรียนรู้เรื่องงานช่างและก็เครื่องมือที่ใช้ในงานช่างนะครับ สถานการณ์โควิดก็ดูอาจจะยังไม่คลี่คลายเลยนะครับแล้วก็คงต้องเรียนกันอย่างนี้ไปสักพักก่อนนะครับ เราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้คุณครูขอถามคำถามชวนคิดพวกเราก่อนนะครับว่านักเรียนรู้จักงานช่างอะไรบ้าง นักเรียนรู้จักงานช่างอะไรบ้างนะครับหรือว่าคุณพ่อผู้ปกครองคุณแม่ผู้ปกครองใคร เป็นช่างบ้างมีไหมที่บ้านนะครับก็คงจะพอรู้จักเนาะ คงจะพอรู้จักกันนะครับช่างก็หมายถึงผู้ที่มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญในงานช่างนั้นๆนะครับ งานช่างก็ประกอบไปด้วยหลายอย่างนะ หลายช่างแต่ว่าหน้าที่หลักๆของช่างก็คือการสร้าง ซ่อมแซม บางช่างก็นำเทคโนโลยีมาใช้นะครับอะไรอย่างนี้อันนี้คืองานช่าง งานช่างที่มีความสำคัญกับการดำรงชีวิตของเราที่พวกเรารู้จักรู้จักบ้างไหมครับ ช่างไฟฟ้า ช่างประปาน้ำประปาช่างสี ช่างปูน งานโลหะ ช่างช่างโลหะช่างเชื่อมเคยเห็นไหมออกเหล็กออกเหล็กอืมออกเหล็กแชมเบอร์เลน <laughs> ช่างเชื่อมนะครับ ช่างไม้อ่าช่างไม้อย่างนี้นะครับ อ่าช่างไฟฟ้าก็อ่าเป็นงานช่างก็ติดต่อตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยแหละลูกอ่าพวกเราเคยเคยเคยเห็นช่างไฟเนาะตรวจสอบดูความชำรุดเสียหายแต่ว่าช่างไฟฟ้าเป็นช่างที่ต้องอาศัยความชำนาญนะครับช่างที่ต้องอาศัยความชำนาญมากนะครับเพราะว่าเป็นงานเกี่ยวกับไฟฟ้าถ้าทำไม่เป็นไม่มีความเชี่ยวชาญไม่มีความชำนาญไฟฟ้าดูดเอาได้นะครับ ไฟฟ้าดูดได้ นะครับ ไฟช็อตนั่นเอง ช่างประปาก็พวกต่อน้ำขันน้ำในบ้าน ต่อท่อน้ำอะไร ช่างประปาเนาะ ก็เรารู้จักดีอยู่เนาะ ช่างสีก็ทาสีไง อ่าช่างสีนี่จะเป็นค่อนข้างออกศิลปะนะ ช่างที่มีความเป็นอาร์ติสสูงนะช่างสีเนี่ย ก็ช่างตกแต่งให้บ้านดูสวยงามทาสีรั้วอะไรเงี้ย ช่างมันไม่มีนะ <laughs> เป็นช่างสี อ่าช่างปูน ก็กอฉาบผนังกอผนังปูน ทำบ้านนั่นเองช่างปูนกอฉาบผนัง ช่างโลหะเห็นไหมเนี่ยแสงวาบวาบเลยช่างออกเหล็กช่างเชื่อม จะออกชอช้างไม่ชัดเท่าไหร่ช่างเชื่อม ไม่ใช่สร้างเสื่อม <laughs> ช่างเชื่อมนะครับก็ตรงนี้นะครับ ช่างไม้ ช่างไม้ก็ ตัดไม้เข้าไม้ทำโต๊ะทำเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยนะครับโต๊ะเตียงไว้นอนทำบันไดไม้อะไรเงี้ยนะครับอ่าอันนี้คือช่างไม้ อ่าเครื่องมือช่างในงานช่าง ก็มีเยอะ เครื่องมือช่างเอาไว้สำหรับซ่อมไว้สร้างไว้ดัดแปลงงานช่างต่างๆเครื่องมือช่างส่วนมากก็จะใช้ใช้ดัดใช้ตอกใช้วัดใช้เจาะ อะไรเงี้ยมีเยอะแยะเลย ใช้ไสใช้ติดตั้งใช้ขัน ใช้เลื่อยอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้เครื่องมือช่างมีเยอะนะอ่านี่ในรูปเห็นมีเยอะเลยนะครับทีนี้ เรามารู้จักเครื่องมือช่างประเภท เอาคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวจะให้ไปหาอยู่เอาคร่าวๆก่อน ประเภทแรกคือประเภทเจาะ เครื่องมือประเภทเจาะ อ่าใช่ช่างประเภทเจาะเจาะก็พวกสว่านเห็นไหมครับสว่านไฟฟ้าสมัยก่อนเนี่ยสว่านใช้มือหมุนเอาเอามือมาหมุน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 โอ้ยนานอ่าทุกวันนี้มีตัวนี้อ่าสว่านไฟฟ้าสบายเลยเจาะให้เป็นรูโบเออ ก็เป็นการนำร่องไปก่อนแล้วเราเราเจาะนำไปก่อนมันก็จะทำงานง่ายนะครับ เครื่องมือประเภทใส หรือเรียกว่ากบเอง อ่าไม่ใช่กบอบอบอบเดือนหกนะอันนั้นเอาผัดเผ็ดกินผัดกะเพราแซ่บเลยอ่าอันนี้เป็นกบกบใสไม้ใสไม้ใสให้ไม้มันเรียบอ่าสมัยก่อนเป็นแบบนี้ลูกเป็นกบที่ใช้ใช้เอามือใสใสกับมือครับ สมัยก่อนใช้ใสกับมือแต่ทุกวันนี้มีกบไฟฟ้าแล้ว อ่ากบไฟฟ้าก็ใสง่าย บ้านสมัยก่อนทำจากไม้ใช่ไหมล่ะอันนี้โยมทำจากไม้ก็ต้องใช้กบใสช่างสมัยก่อนฝีมือนะครับ ฝีมือมาก อ่าเครื่องมือประเภทจับยึด เราจับแล้วยึดบีบมันไว้ก่อน รู้จักครีมไหมอืมเอาไว้ทาหน้าโอ้หน้าขาวใสเหมือนครูวิชิตอ่าไม่ใช่คนละครีมอันนั้นครีมอันนี้ครีมครีมเอาไว้จับยึดนะครับตัดลวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า ครีมนะครับเอาไว้จับยึดตัดลวดอันนี้เนี่ยมีครีมปากกลมปากเรียวปากแบนครีมมีหลายหลายแบบ อ่าไว้หลายแบบจับยึดได้หลายแบบตัดได้หลายแบบครีมแต่ละครีมก็จะ แตกต่างกันไปด้วยวิธีการใช้นะครับ เส้นลวดแบบไหนใช้ครีมอะไรตัดตรงนี้นะครับครีมบางครีมตัดกุญแจตัดโซ่ได้เลยนะอ่า เครื่องมือประเภทขัน ขันก็มีอะไรบ้างมีไก่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไก่นะขันคนละขันขันน็อตครับนักเรียนขันน็อตไม่ใช่ขันอาบน้ำด้วย ขันน็อตขันสกรูนะครับก็เป็นพวกไขควงนะครับไขควงหัวแฉกไขควงบล็อกนะครับอันนี้คือเครื่องมือประเภทขันนะครับก็ นักเรียนคงเคยเห็นอยู่หรอกนะ เครื่องมือประเภทตอกตอกเอาไว้ทำอะไรเอามัดมัดกาเขาเอาไว้มัดเข่าคนละตอกครับอันนั้นตอกไม้ไผ่ ตอกก็คือค้อนเอง hammer hammer ก็คือค้อนครับเอาไว้ตอก ตอกนะครับค้อนมีหลายแบบตอกตะปูอันนี้ที่ครูกำลังวงวงเอาเมาส์วงเนี่ยอันนี้คือเป็นค้อนยางเอาไว้ตอกลมรถ ตอกดูว่าเฮ้ยอ่ามันลมรถมันแข็งไหมอะไรเงี้ยอ่ามันพอที่จะ อ่า ขับไปต่อได้ไหมเออมีหลายค้อนอ่ามีหลายแบบ เอามาดูต่อไป พวกเครื่องมือตัดและผ่า อ่าพวกตัดไม่ใช่ผ่าตัดนะตัดผ่าถ้าผ่าตัดเป็นคุณหมออันนี้ตัดผ่าเป็นช่างนะฮะตัดไม้เลื่อยไม้อ่านะครับตัดสายไฟมีดคัตเตอร์เลื่อย กรรไกรเหล็กอันนี้ตัดขาดชับๆเลยกรรไกรเหล็กนะครับ เครื่องมือประเภทวัด อ่าประเภทวัดมีอะไรบ้างมีพระมีเจดีย์ไม่ใช่อีกแล้วประเภทวัดก็เอาไว้วัดความยาวสิครับนักเรียนเราเป็นช่างวัดความยาวก็มีไม้บรรทัดอ่าตอนนี้ไม้บรรทัด ตลับเมตรอ่าตลับเมตรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ครูมีงานให้พวกเราทำอ่ามีใบงานข้างหลังคุณครูหลบหน่อยปึ๊บเห็นไหมเห็นใบงานไหมครับอ่า ใบงานอยู่ข้างหลังคุณครูตรงนี้นะครับให้พวกเราบอกชื่อ ใครฟังคลิปนี้นะใครไม่ดูคลิปไม่รู้จะตอบได้ไหมอ่าถ้าไม่ทันกลับไปย้อนดูคลิปอ่า บอกชื่ออุปกรณ์ที่ขึ้นนะครับอยู่บนจอดังต่อไปนี้อ่าว่ามันมีอะไรบ้างอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างนะครับสิบอย่างเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในงานช่างนะครับแล้วก็บอกแค่ชื่อมันเลยแต่วันนี้แค่รู้จักถ้าได้มาเรียนที่โรงเรียนครูจะให้ลองลงมือปฏิบัติด้วยแต่วันนี้ให้รู้จักก่อนเฉยๆและรู้จักว่าเครื่องมือแต่ละประเภทใช้ทำงานอย่างไรนะครับอ่าก็จบแล้วนักเรียนก็ทำงานส่งครูด้วยนะครับอ่าที่ผ่านมาบางคนก็ส่ง บางคนก็อาจจะยังไม่ได้ส่งนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ส่งก็สามารถทำย้อนหลังได้ส่งงานคุณครูได้สามช่องทางนะครับก็คือหนึ่งทางกลุ่มเฟซหรือ Messenger ของเรานั่นเองสองทางกลุ่มไลน์ไลน์กลุ่มโรงเรียนนะครับหรือส่งส่วนตัวเลย ใส่ช่อง Messenger ส่วนตัวคุณครูไลน์ส่วนตัวคุณครูก็ได้หรือใครไม่สะดวกก็มาส่งที่ตะกร้าที่โรงเรียนนะครับเอาไปงานมาส่งแล้วคุณครูก็จะเก็บแล้วก็บันทึกคะแนนนะครับคุณครูเก็บตลอดนะครับ ใครที่ยังไม่ส่งก็ส่งซะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ